สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life นะครับผม วันนี้นะครับเรามากันที่ต่างจังหวัด นะครับมาทำธุระนะครับวันนี้ว่างนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาลองเช็คปลาให้ดูนะครับว่า ปลาที่เราปล่อยไปตั้งแต่ เกือบเกือบกลางปีที่แล้วเนาะ นะครับณตอนนี้เนี่ยก็จะเกือบสิบเดือนแล้วแหละนะครับปลา เป็นยังไงบ้างการเจริญเติบโตของปลานะครับแล้วก็ ขนาดน้ำหนักเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับผม สำหรับ บ่อนี้นะครับเราก็เคย เราได้ทำการถ่ายไปเมื่อสัก มีอยู่หนึ่ง อี พี เนาะที่จะถ่ายให้ดูว่าเราเริ่มต้นด้วยการ ขุดบ่อนะครับเอา น้ำมาลงแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาไปมันพันสองร้อยกว่าตัวนะครับณตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็ ผ่านมาเกือบปีแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่ามันจะเจริญเติบโตไหมครับสำหรับบ่อนี้เนาะ นะครับผมแล้วก็มันจะยังเหลือปลาไหมเพราะว่า อี พี ที่แล้วที่เรามาตกดูครับท่านผู้ชมครับ ตอนนั้นอ่ะ เห็นชาวบ้านบอกว่าที่นี่นะครับมี คนมาขโมยปลาที่บ่อเราด้วยนะครับณตอนนั้นเนาะ เราก็เลย จะเห็นว่าเราก็เลยตัดต้น ต้นไผ่เนาะนะครับโยนลงไปใน บ่อด้วยนะครับเพื่อ ป้องกัน คนที่มาขโมยของเรานะครับผม โอเคนะครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันครับผม ไปไปชมกันครับ สำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อ ที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปครับเป็นไผ่เขียวเนาะผสมลำแล้วก็ขนมปังขาวนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ วันนี้อยากจะทดลองไอตัว เขาเรียกนะเฟี้ยวเฟี้ยวบอลเหรอนี่ครับหาซื้อตามร้าน ตามร้านมาเนี่ยครับนี่ขนาดนี้ มีกลมอยู่ไม่รู้ปลากินหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าครับ นี่สูตรใหม่สูตรใหม่โอเคครับ หรือคนมาทอดแหปะเนี่ย มาลองดูครับท่านผู้ชม จะมีปลาอะไรหรือเปล่าครับนี่เอา ลืมเปิด นี่ ลองดูสิ ปลาที่เรา ปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ให้เขาเรียกอะไรอาหารปลาหัวอาหารปลาเนาะ แล้วก็ให้หัวอาหารปลาไป เดือนนึงก็วันกระสอบอยู่ครับ สำหรับที่นี่ นี่ครับสังเกตดูครับนู่น จะมีปลาถ้าจะเป็นลูกปลานะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ลูกปลาก็กำลังขึ้น แต่ว่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ วันนั้นมาเอาไอ เอาอาหารปลาหวานลงเนาะโอ้โหลูกปลาเต็มเลย นี่มีปลาซิวด้วย ก็ยังไม่รู้ว่าปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่านะครับนี่ โอ้ฟองฟอดเลยครับเมื่อกี้ ดึงอยู่แต่น่าจะหลุดไปแล้ว ดูครับนี่ ปลาตัวเล็กๆเต็มเลยครับท่านผู้ชม บ่อนี้เป็นบ่อที่เรา ลงทุนขุดไปตอนนั้นเนาะ เมื่อมันกลางปีที่แล้วลงทุนไปเนี่ยบ่อสำหรับขุดเฉยๆนะ แล้วดินขึ้นมาเนี่ยทำเป็น คันนะครับตอนนั้นลงทุนไปอยู่มา หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ลงทุนพันปลานะครับ ที่เราลงไว้เนี่ยอยู่ อยู่น่าจะ สองพัน ได้อยู่นะครับ สำหรับ บ่อนี้นะครับ ก็ลงทุนประมาณ หมื่นสองพัน แล้วแหละนะครับก็กะว่าจะเลี้ยงไว้ให้เป็น อาหารนะครับให้เป็นแหล่งอาหารสำหรับ ชาวบ้านนะครับ สำหรับนาที่นี่นะครับสำหรับของเราเองนี่แหละให้เป็นแหล่งอาหารนะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อใครกินนะครับ ก็ทำไว้ กินเองนี่แหละนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือ มีคนมาขโมยนะท่านผู้ชมครับ เราเลยต้องตัดเนี่ยครับต้นไผ่อะไรลงไป เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ขอบบ่อฝั่งนี้ครับเราจะลงเป็นต้นทุเรียนไว้เนาะนะครับเพื่อ เผื่อมันเจริญเติบโตดีก็จะได้มาเป็น อะไรนะผลไม้ไว้ขายในอนาคตนะครับ นี่ครับโอ้ติดแล้วท่านผู้ชม โอ้ยดึงแรงดึงแรง ปลาอะไรวะเนี่ย ปลานิลครับท่านผู้ชมนี่ ตัวประมาณ อุ้ย สามนิ้วมั้งเนี่ย สามนิ้วครับนี่ ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้โห นี่ปลาน่าจะเกือบเกือบปีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม เนาะ ปลาน่าจะเกือบปีแล้วครับนี่ ตัวไม่ใหญ่เลย ดู โอเค มา ปล่อยไว้ในกระชังได้ไหมนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดโยนดีกว่าครับเมื่อกี้โยนตรงนี้สองรอบแล้ว ก็ได้ปลาตัว สักสี่นิ้วตัวหนึ่งเดี๋ยวจะโยนไป ตรงนั้นนะมี มีไม้ไปไม่รู้ <laughs> ถ้าโดนไปเจอโยนไปเจอไม้นี่ก็ เสร็จเลยเนี่ย ติดแล้ว หลุดเหรอ เอ้า โอ้หลุด ดู โอ้สาติดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อุ้ย ตัวใหญ่วะเนี่ยดึงยากไง โอ้ไม่ใหญ่แต่แรงดี ไม่ใหญ่ สามนิ้ว ไซส์มาตรฐาน นี่ เล็กปุ๊บปลาหมอกินเลย ปลาหมอชุมพร อืม ตัวใหญ่อยู่ นี่ เบ็ดใหญ่ปลาหมอชุมพรกินไม่ได้ปากมันเล็ก พอเปลี่ยนเบ็ดเล็กปุ๊บเนี่ยได้เลย โอ้กินเม็ดโฟมแล้วเนี่ย กินเลย นี่ แต่ว่าปลาหมอมัน ยังโตไม่พอนะนี่ จริงมันต้องโตโตได้กว่านี้อีก นี่ตัวไม่ใหญ่มาก อืม มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ได้อีก จะเข้าไหมเนี่ย มีคนลงไปกวนมันแล้ว มาท่านผู้ชม มาลุ้นต่อครับหลังจากเมื่อกี้ครับ เบ็ดไปเกี่ยว ท่อนไม้นะครับต้องลงน้ำไป ดึงขึ้นมานะครับแล้วเบ็ดก็ขาด เดี๋ยวเราจะลองตกใหม่ครับไม่รู้ปลามันจะเข้าแบบนี้ เมื่อกี้ลงไปกวนตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไม่มั่นใจว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะเพราะเราลงน้ำไปแล้ว รอบหนึ่ง กลางบ่อดีกว่า จะหาปลานิลไซส์ ครึ่งโลหก หรือไม่ก็หกขีดไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเนี่ย อุ้ยดึงแรงจังโอ้โห โอ้โห ดูดูดู โอ้โห โอ้ยดึงแรง โอ้โห ตัวใหญ่ปะเนี่ย ดึงแรงจังเลย โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวสวยตัวสวย นี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ นี่แหละที่เราตามหา ตัวประมาณสี่นิ้วครับตัวนี้ โอ้ดึงแรงเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหโอเคครับ มาอีกหนึ่งแต้ม
ต้องรักษาเวลานะครับการแข่งขันก็จะไม่มืดค่ำนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วท่านผู้ชม ดึงแล้วครับดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วมา มาดูกันนะครับ ดึงแล้วครับ โอ้ไม่อยู่ เอาไหมเอาไหม โอ้ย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 วิ่งวิ่งโอ้ จ้า เฮ้ย โอ้ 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 โอ้
อันนั้นไม่เคย
ว้าว
ฉันต้องฟัง
ว้าว
ฉันต้องฟังใครๆบอก
โอ้โห
ตัวใหญ่มากอ่ะ มาฉันซื้อที่ของคุณตา
โอ้ เฮ้ยนี่มันโอ้ย เฮ้ย
เอาขึ้นมายังได้เลย เฮ้ยอย่าไปกินนะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอ้ดู
รอก่อน
เฮ้ยทำไมตัวนี้หางมันสีชมพูอะ
ก็มันเป็นลูกปลา ปลานิล ปลานิลนะ มันคือปลานิล เนี่ยนั่งด้วย นั่นนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห ตัวสวยเลยตัวนี้
ว้าว
โอ้โห
ตัวใหญ่มากน่าสงสาร
สีชมพู
น่าสงสารอ่ะ
เอาเราไม่กินเหรอคะ น่าสงสารเหรอเราจะกินปลาไหมอะ โอ้โหดู
ตัวใหญ่มาก
นี่ตัวสีชมพูสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ โอ้โห
ตาสีอะไรอ่ะ คุณตาตาสีอะไร
ตัวสวยตาสีตาสีแดงค่ะ
<laughs> น่ารักจัง
โอ้โห
น่ะ
เอามันดูข้างๆมันเลยเนี่ย
ระวังมันกัดนิ้วนะ มันจะเป็นเลือด
ใช่
เลือดตาระวังนะ
ใช่
ระวังนะ ระวัง
โอเคนี่ ตัวสวยเลยท่านผู้ชมปลาเรา
ว้าวโอ้บ้าหนูกลัว
อู้ นี่
หนูกลัว
เออ
ไม่อะ
สวยงาม ปลา ปล่อยลงบ่อนี้เนาะ
ลงบ่อนี้ไปเลย สามสองหนึ่ง ไป ว้าว
อ่า
ฮัลโหลบ๊ายบาย
แล้วมันเอ็นเหรอ
เอ็นโฟร์โฟร์เพ ปีโปแอสเรา
ว้าว
ตัดติโต
เอ้าทำไมมันถอยลงมาได้อะ ไม่ใช่นะ
ปืนติวติว โอ้ลาปืน ว้าว
อะไร
แอ
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
ตาดึงดึงเลย
ติดไหมเนี่ย เอาติดแล้วจริงด้วยนั่น
โอ้ย
เออ
อันนี้
มันดึงเบามากเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยดึงไม่ แรงดึงแดงอ่ะ
อู้เข้าไม้เข้าไม้นั่น หลุด
อุ้ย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 มันเข้ามาเข้ามาเข้ามา ระวังนะระวังนะ
<laughs>
ปลามันหลุดเข้าไม้
ใช่มันดึงเข้าไม้เมื่อกี้เนี่ย
ทำไมมันดึงเข้าไม้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้ว เอ้ยสวยงาม ว้าว
เออเออเออเอ้ย
อุ้ย
แม่มันดิ้น
อุ้ย อุ้ย ว้าว เออนี่ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ มันคือจะไม่ใช่ดี
ใช่ โอ้ กินดึงเบามากเลยเมื่อกี้เนี่ย ครับตอนนี้เราก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่ตกปลา มาสักกี่ชั่วโมงนะน่าจะสามชั่วโมงได้อยู่มั้งนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองเนาะ ก็ ลองเช็คปลาที่บ่อที่เรา เลี้ยงไว้นะครับเกือบปี แล้วนะครับก็
เปล่า
ปรากฏว่า ปลาก็ ตัวโตอยู่ครับแต่ว่ายังไม่สุดเนาะเราก็ยังไม่เจอตัวแบบ ครึ่งโลหรือ เจ็ดแปด ขีดอะไรอย่างนี้ก็ไม่เจอเลยนะครับเจอแต่ประมาณสัก น่าจะเกือบครึ่งโลอะ เยอะอยู่นะครับแล้วก็มีปลา ปลาอะไรที่เราเจอนะปลาหมอเนาะ ปลาหมอชุมพรนะครับตัวแต่หมอชุมพรโตแหละตัวประมาณนี้ละนะครับ อันนี้ก็ ตอนแรกเราลงเบ็ดใหญ่เนาะเบ็ดประมาณเบอร์ เบอร์ห้าเบอร์หกครับแต่ว่าจะได้เฉพาะปลานิลเนาะแต่ว่าพอเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์จีนุเบอร์หนึ่งเบอร์ สองจุดแปด เนี่ยก็มีปลาหมอเข้ามากินครับก็ได้อยู่ประมาณสองตัวอยู่นะครับแต่ว่าที่เราตามหาก็คือปลา ปลาอะไรนะตัวสีตัวสีแดงนะปลาทับทิมเนาะ ปลาทับทิมกับปลาตะเพียนที่เรา เอ่อ เลี้ยงไว้เนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้โอเคครับผม ก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน อี พี หน้าว่าจะไปตกปลาที่ไหนท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ว่างนะครับกลับมาที่บ้านว่างก็เลยลองเช็คปลาให้ดูนะครับผม โอ้โอเคครับ see you บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่